สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Xdoc Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่จะมีคอนเทนต์เนื้อเรื่องพิเศษที่ตัวเกมได้ปล่อยมาในช่วงหนึ่งนะเป็นข้อมูลลับๆ สุด Exclusive มาให้ดูกันนะฮะและเนื้อเรื่องพิเศษความสัมพันธ์พิเศษในวันนี้นั่นก็คือความสัมพันธ์ของ Veres และ quillen ที่มีชื่อว่าความริษยาถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย Veres คือมือสังหารหัวกะทิรุ่นใหม่คนเดียวที่ผ่านการทดสอบ และคนเดียวที่เธอเชื่อใจก็คือ quillen ซึ่งเป็นดั่งทั้งผู้นำและพ่อบุญธรรมของเธอ ด้วยความแข็งแกร่งของ Veres ทำให้สนามประลองอาชูราที่เงียบมานานได้พิสูจน์คุณค่าของมันอีกครั้ง ในองค์กร Shadow Hand แห่งนี้ เมื่อ 3 ปีก่อน การก่อกบฏที่นำโดยเอมิลี่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อความศักดิ์สิทธิ์ของสนามประลองอาชูรารวมถึงชื่อเสียงส่วนตัวของ quillen ด้วย และเมื่อต้องเผชิญกับความสงสัยจากระดับบนขององค์กรทำให้ quillen ต้องทุ่มเทเพื่อบ่มเพาะสายเลือดใหม่อย่างเงียบๆ ตลอดเวลา 3 ปีที่ผ่านมา quillen ต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดอย่างสุดซึ้งทุกวัน และน้ำตาสีแดงที่บ่มโดยเขาได้เปลี่ยนอารมณ์เชิงลบทั้งหมดให้กลายเป็นความเกลียดชังเอมิลี่
ทุกครั้งที่ฉันเห็นเธอทำให้ฉันนึกถึงเขามาก ทั้งสองคนช่างเหมือนกันจริงๆ
quillen มักจะพูดประโยคนี้กับ Veres และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน หรือหัวใจของเขาจะยุ่งเหยิงเพียงใด เขาก็ยังคงนึกถึงแต่เอมิลี่เพียงผู้เดียว Veres ไม่อาจเข้าใจความหมายลึกๆจากคำพูดของ quillen ได้ เธอเพียงแค่ไม่ชอบรุ่นพี่ของเธอโดยสัญชาตญาณเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถูกนำไปเปรียบเทียบกับคนทรยศแบบนั้นทำให้เธอรู้สึกว่าในใจของ quillen ยังคิดว่าเธอได้ดีไม่เท่ากับเอมิลี่ ดังนั้น Veres จึงยอมเสี่ยงทำข้อตกลงกับอบิส มันไม่เพียงที่จะช่วย quillen กู้ชื่อเสียงของเขากลับคืนมาเท่านั้น แต่มันยังทำให้ตัวของเธอแตกต่างอีกด้วย สิ่งนี้จะนำมาซึ่งความแข็งแกร่งรูปแบบใหม่ของเธอ และจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเธอไปจากเดิมอย่างสมบูรณ์และถาวร เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเนื้อเรื่องพิเศษ Veres Quillen ความริษยานะโอ้โหมีความแอบแซบอยู่เด้อซึ่งเนื้อเรื่องส่วนนี้นะครับมันได้เล่าถึงความสัมพันธ์ของ 3 ฮีโร่ขององค์กร Shadow Hand นะครับ2คนปัจจุบัน 1 คนอดีตนะครับกล่าวคืออย่างที่เรารู้กันนะว่าองค์กร Shadow Hand เนี่ยเป็นองค์กรลึกลับที่มีปณิธานในการพัฒนาเผ่าพันธุ์มนุษย์และทำลายเผ่าพันธุ์อื่นให้หมดสิ้นไป ซึ่งจริงๆอ่ะคนในองค์กรนี้เนี่ยน่าจะมีระดับสูงๆอีกหลายคนนะครับแต่ที่เรารู้เนี่ยก็คือ quillen นะฮะซึ่งฉากนอกของเขาเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมนะครับแต่ภายในเงามืดเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังองค์กรที่น่ากลัวนี้เนี่ยฮะซึ่งจากชีวประวัติของเวเรสเนี่ยได้บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนตั้งบ้านเด็กกำพร้าเนี่ยเพื่อหาเด็กเก่งๆมาฆ่ากันเองอะเหรอน่ากลัวมากนะเพราะองค์กรนี้เนี่ยจะชอบเอาเด็กกำพร้าบ้างเอาเด็กเก่งๆเนี่ยมาให้ฆ่ากันเองใครชนะก็คนนั้นไปเข้าองค์กรไปฝึกต่อนะครับน่ากลัวมากใครเก่งก็เอาไปปั้นออดิชั่นแบบนี้ไม่เอาเด้อและสำนักงานใหญ่ขององค์กรชาโรแฮนนะเบื้องหน้าก็คือคฤหาสน์ของ quillen นะฮะคิดดูว่าเขาเนี่ยแบบตำแหน่งต้องสูงต้องสำคัญมากๆขององค์กรนะฮะซึ่งเวเรสก็คือหนึ่งในเด็กกำพร้าคนหนึ่งที่มาถึงจุดนี้เป็นจุดที่ไม่ใช่ใครจะมายืนง่ายๆนะครับส่วนเอมิลี่เนี่ยเธอเข้าองค์กรนี้มาเพราะต้องการตามหาน้องสาวและเมื่อเวลาผ่านไปนะครับเอมิลี่กลายเป็นศิษย์ที่ quillen เนี่ยรักมากเพราะว่าเธอเนี่ยโคตรเก่งอ่ะเป็นเบอร์ดี้หนึ่งในใจของ quillen นะฮะแต่เอมิลี่เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าถึงเธอจะอยู่ที่นี่ต่อเธอก็หาน้องสาวไม่เจอนะแล้วก็ที่นี่เนี่ยได้สร้างบาดแผลได้สร้างความรู้สึกแย่ๆกับเธอมากมายนะทำให้เธอเนี่ยได้หนีออกไปจากองค์กรซึ่งการหนีของเอมิลี่เนี่ยไม่เหมือนอาเรนจาที่แบบแอบชิ่งจากภารกิจใช่ไหมเอมิลี่เนี่ยได้ร่วมมือกับเพื่อนอีก3คนนะครับฆ่าครูฝึกที่สนามอาชูราซึ่งสนามนี้แหละเป็นสนามประลองที่เนื้อเรื่องพิเศษนี้ได้บอกไว้นะครับบอกเลยการกระทำแบบนี้ปลดแอกเอมิลี่จริงๆแต่มันทิ้งระเบิดทิ้งความชิบหายก้อนใหญ่ไว้ให้กับ quillen นะอาจารย์ของเธอเนื่องจากหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยอาจารย์ quillen ถูกตั้งคำถามจากตำแหน่งบิ๊กมากมายถูกเพ่งเล็งเนี่ยทำให้ quillen เนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นนะเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงตัวเองกลับมาซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดความทุกข์ความลำบากทั้งหมดที่ quillen ประสบเนี่ยเวเรสที่อยู่ข้างๆเนี่ยเธอรู้เห็นมาตลอดนะทำให้เวเรสเนี่ยเกิดความคิดที่ว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะอยากจะช่วยอาจารย์ที่แบบเธอศรัทธานะในใจของเวเรสยังมีความ contrast นะคือบางครั้งก็มีความไม่เข้าใจอาจารย์เหมือนกันว่ายายศิษย์พี่เอมิลี่ทำขนาดนี้ทำไมอาจารย์ยังรักยังพูดถึงอยู่ได้แถมชอบเอามาเปรียบเทียบเธอบ่อยๆนะครับส่งผลให้เธอเนี่ยเกลียดเอมิลี่มากอยากจะให้ศิษย์พี่ผู้ทรยศคนนี้หายออกจากโลกไปไม่อยู่แล้วพูดถึงอยู่ได้อะไรนักหนาเนี่ยรำคาญเว้ยอะไรแบบนี้เนี่ยจากความรู้สึกทั้งหมดที่แบบพูดถึงมาเนี่ยทำให้เวเรสเนี่ยยอมไปทำพันธสัญญากับวีราเพื่อแลกกับพลังที่แข็งแกร่งซึ่งอันนี้เนี่ยไปดูที่เนื้อเรื่องเสริมของเวเรสได้นะบอกเลยว่ามันโหดมากนะครับแค่ไม่กี่ประโยคที่อาจารย์ quillen พูดทำให้เวเรสรู้ว่าอาจารย์ไม่สนใจเธอเลยเนี่ยเธอเกือบฆ่า quillen ทิ้งได้คิดดูสิสุดจัดนะฮะด้วยความสามารถใหม่นี้อย่างที่บอกว่านอกจากช่วยอาจารย์ได้แล้วเนี่ยยังทำให้เธอเนี่ยมีตัวตนทำให้อาจารย์เนี่ยหันกลับมามองคนข้างตัวอย่างเธอบ้างนะฮะอย่างที่พี่บอกว่าเวเรสในตอนนี้เนี่ยเธอ mission complete แล้วนะเพราะเธอกลายเป็นคนสำคัญของอาจารย์ quillen ดูสิแบบเวเรสเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะแต่จากข้อมูลมันบอกว่าแบบเธอเทิดทูนอาจารย์เป็นพ่อบุญธรรมใช่ไหมแต่ว่าจากมังงะเนี่ยมันทำให้พี่เนี่ยคิดว่าคู่นี้อาจจะมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักเด้อมีการแบบจับแก้มใดๆเนี่ยฮะถ้าเป็นจริงเนี่ยเป็นคู่รักฝั่ง ร้ายๆที่น่าจับตามองสุดๆ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเนื้อเรื่องพิเศษความริษยานะครับบอกตัวตน Veres ได้ดีมากเลยนะคราวหน้าต้องคอยติดตามว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรแต่รับรองว่าแซ่บถึงใจอย่างแน่นอนนะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าหากใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้ เฉพาะช่องทาง YouTube ไปติดตามพี่ทาง Facebook แล้วก็ TikTok หรือถ้าหนทางที่ง่ายที่สุดก็คือดูวิดีโอจนจบไม่ข้ามโฆษณาก็จะช่วยสนับสนุนทำให้พี่เนี่ยทำคลิปต่อไปได้ยาวๆนะฮะวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ